สวัสดีค่ะ ในวันนี้หมอมินจะมา random นะคะ หมอมินยังไม่มีหัวข้อให้ไพ่เป็นคนเล่าเรื่องแล้วกันนะคะว่า มาอัปเดตพลังงานความรู้สึกเขาคนนั้นที่มีต่อคุณดีกว่านะคะไพ่จะเป็นคนเล่าเรื่อง วันนี้วันพุธที่ 24 นะคะทุกคนพุธที่ 24 เดือนกรกฎาคม พ.ศ. 2567 นะคะหมอมินอยากให้คุณนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นึกถึงครูบาอาจารย์ของคุณ และนึกถึงหน้าคนคนนั้นนะคะ คลิปที่แม่หมอจะ random นะคะคำว่า random ก็คือดูได้ทุกเพศ ดูได้ทุกวัย ไม่ว่าคุณจะเป็นคนธาตุอะไร ราศีอะไร นะคะ อะไรที่ตรงที่ใช่ก็เก็บเป็นแง่คิดนะคะทุกคนเนาะมันเป็นพลังงานโดยรวม ถ้าไม่ตรงไม่ใช่ก็ต้องผ่านไปนะคะตรงนี้ หมอมินจะมาเช็คว่าตัวตนของเขาเป็นอย่างไร มันเกิดอะไรขึ้นนะคะให้ไพ่เป็นคนเล่าเรื่องเนาะ นะคะ หนึ่งถ้วยนะคะตรงนี้ คุณอาจจะดิวกับคนธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ถ้วยใบนี้หมายถึงการเริ่มต้นใหม่ก็ได้มีคนอยากเริ่มต้นใหม่ นะน้ำที่ล้นออกมาจากถ้วยคือความรักความจริงใจความอบอุ่นและเติมเต็มนะคะใบนี้ก็อยากออกแล้วนะ แปดไม้เท้านะคะหมอมินว่าจะมีใคร ส่งข่าวสารมาหาคุณถ้าคุณกับใครบางคนที่รอคอยการสื่อสารอยู่นะคะ ไพ่ใบนี้ มีคนอยากวนกลับมาที่ผ่านมาอาจจะนะคะไม่ได้ทำอะไรให้มันดีอยากจะกลับมาให้มันดีกว่าเดิม นะคะเร็วๆนี้นะคะ very soon ใบนี้ นะมาดูต่อมานะทุกคน ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเข้ามาคนคนนี้เป็นคนเก่งเป็นคนมีความสามารถ ทำงานเก่งเป็นนักบริหารก็ได้ถ้าเป็นลูกจ้างเขาก็อาจจะมีหน้าที่การงานโต นะเพราะเขาไม่เคยหยุดนิ่งนะคะ เวลาทำงานก็ทำงานเยอะถือดอกไม้ในมือแปลว่าเวลามีความรักเขาก็ค่อนข้างโรแมนติกนะคะร้อนแรง นะคะเป็นนักกีฬาได้ด้วยนะคะคนคนนี้เขาจะไม่ปล่อยให้ตัวเองโทรมธาตุไฟตรงนี้นะคะกระฉับกระเฉงอยู่ตลอดเวลาหน้าเด็ก King of Swords ธาตุลมตุลกุมเมถุนค่ะทุกคน นะ King of Swords เนี้ยจะเป็นคนที่อาจจะดุดันหรือช่วงนี้คุณกับใครมีปัญหาเรื่องคำพูดพูดตรงพูดแรงก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ King of Swords เป็นอะไรได้บ้างทหารตำรวจได้นะคะ The Emperor ราศีเมษลัคนาเมษ นะคะคน อันนี้ทหารตำรวจนายพลนายพันก็ได้เจ้าของกิจการได้ นักธุรกิจได้ ค่อนข้างมีอีโก้นะคะคนนี้เพราะว่าเขาได้อะไรมาด้วยความสามารถตัวเองเด็กนักเรียนนอกเด็กนักเรียนอินเตอร์ หรือ Emperor ส่วนใหญ่เป็นต่างชาตินะคะทุกคนต่างถิ่นแดนไกล 9 เหรียญ ตอนนี้เขาเป็นอย่างไรแน่นอนละ ตัวตนของเขานะคะหนึ่งค่อนข้างมีอีโก้นะ9เหรียญเขาคิดว่าเขามีหน้าที่การงานการเงินที่มั่นคงเลยค่อนข้างเป็นคนอีโก้หน่อยๆมาดูต่อนะคะ เด็กถือดาบ คุณกับเขานะคะ King of Swords กับเด็กถือดาบน่าจะเป็นเรื่องอารมณ์ความขัดแย้งความไม่เข้าใจหมอไม่ขอฟิกไปที่อายุน้อยนะทุกคนเนาะ อายุมากหรืออายุเท่าเราก็ตามบางช่วงบางเวลาทุกคนมีนิสัยเหมือนเด็กก็มีถูกไหมคะเอาแต่ใจง้องแงงแต่ตอนนี้หมอว่าเขาส่องคุณอยู่ นะคะ เจ็ดถ้วยค่ะทุกคน ไม่ว่าเขาจะเป็นคนมีเสน่ห์แค่ไหนคนคนนี้เขาก็ไม่ได้เลือกใครหมอว่าเขาคิดถึงคุณ เขาอยู่ท่ามกลางเพื่อนฝูงเขาก็หันหลังออกมาจากคนอื่น นะคะตรงนี้ หมอว่าไม่ว่าตัวตนเขาจะเหมือนคนมีความสุขเข้าหาคนอื่นหน้าที่การงานแต่แล้วหมอว่าเขายังนึกถึงคุณไพ่ใบนี้คุณอาจจะเดินหันหลังให้กัน ห่างกันออกมานะคะนิ่งเงียบสเตนนะคะ สิงห์ลัคนาสิงห์คุณเห็นรอยหยักไหมคนนี้ค่อนข้างคิดมาก มือที่ยื่นออกมาตรงนี้หมอมินว่าเขายังต้องการคุณอยู่นะคะทุกคน หมอเห็นตรงนี้ยังไม่มีสามเศร้านะหมอจะอ่านตามไพ่ทุกใบที่ออกมา พลังงานค่ำคืนนี้นะอาจจะตรงกับบางท่านนะคะแล้วอาจจะไม่ได้ตรงกับบางท่านก็ได้นะคะหมอเห็นความขัดแย้งขึ้นมาก่อนเลยและความไกล6เหรียญความรักครั้งนี้มีคนที่ไปไปกลับกลับมาหลายรอบแล้วแต่คราวนี้มันเป็นอาการของคนนิ่งเงียบ นะสามดาบมีการพูดให้กันและกันเสียใจและเจ็บปวด ทีนี้มาละสามดาบยังหมายถึงอะไรอีกบ้างหนึ่งเขาดึงใครเข้ามาในความรัก นะคะ King of Swords นี้เขาเป็นคนผู้ที่ตัดจบเราก็ได้นะคะตรงนี้ แต่ณตรงนี้หมอมินเห็นตัวเขาหมอเห็นเป็น2ประเด็นหนึ่งขัดแย้ง พูดจาทิ่มแทงใจกัน นะคะแล้วก็ ห่างกันไปแต่เขาส่องคุณประเด็นที่2 3ดาบมาเนี่ย3ดาบยังหมายถึงความใจร้อนวู่วามและยังหมายถึงสามเศร้าที่เขาดึงใครเข้ามา แต่หมอไม่รู้นะว่าตอนนี้เขาอาจจะเจ็บปวดและเสียใจแล้ว3ดาบ9เหรียญนี้โสดแล้วนะคะอยู่กับตัวเองเริ่มส่องคุณ นะคะใครๆก็ไม่มีความหมายคุณเห็นไหม7ถ้วยถึงแม้จะมีเสน่ห์ ถึงแม้เขาจะเป็นคนเหมือน friendly อยู่ท่ามกลางคนอื่นเขาก็สนุกสนานทำงานไปตามปกติแต่อยู่กับตัวเองลึกๆแล้วเขาเศร้าค่ะทุกคน นะคะมาดูความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณในค่ำคืนนี้ดีกว่า นะให้ไพ่เป็นคนเล่าเรื่องนะคะ ความรู้สึกค่ำคืนนี้ สี่ถ้วย คนคนนี้นะคะเมื่อก่อนเขาอาจจะเคยลำพองใจ นะคะหรือไม่ก็มีเสน่ห์ นะหรือเขาคิดว่าคุณจะตามเขาก็ตามเขารู้สึกว่าคุณนิ่งเหมือนกัน สี่ถ้วยเนี่ยเป็นอาการของคนเบื่อเซ็งอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ถ้วยนี่หมายถึงความรักที่ลายล้อมเขาอยู่มันไม่ได้เขาไม่ได้หยิบมาทุกคนเขาเบื่อ นะคะ ตรงนี้ไพ่ที่ออกมาก่อนหน้านี้มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้9ถ้วย คุณกับเขาก็คงเคยคาดหวังที่จะแต่งงานเคยคาดหวังที่จะมั่นหมายอะไรด้วยกัน นะบางท่านอาจจะมีน้องแล้วด้วยซ้ำตอนนี้นะคะตรงนี้หรือเคยเป็นครอบครัวหรือพูดคาดหวัง เขายังคิดถึงคุณนะคะคิดถึงคุณ นะนึกถึงมากนึกถึงวันที่เติบโตไปด้วยกันก็ได้ ถ้าคุณมีน้องด้วยกันเขาก็นึกถึงนะคะทุกคน แปดดาบเป็นอาการของคนอึดอัด ตกอยู่ในหลุมดำที่มืดมิดเขายังนึกถึงคุณนะคุณอาจจะเคยดูแลใส่ใจเขา วันที่เขาไม่สบายวันที่เขารู้สึกอึดอัดกดดันมีมือที่ดีๆของคุณคอยหยิบยื่นคอยให้กำลังใจคอยพูดสิ่งดีๆให้เขา หมอมินว่าเขานึกถึงคุณ ไม่มีคุณรู้สึกเบื่อ Wheel of Fortune คนเกิดวันพฤหัส เขาอันนี้เป็นกงล้อก็ได้นะคะ หมอมินว่าเขายังคาดหวังที่อยากจะวนกลับมาหาคุณให้โชคชะตานำพา นะคะ6ถ้วย เขานึกถึงสิ่งเก่าๆเรื่องราวเดิมๆเรื่องราวดีๆที่มีกับคุณค่ะทุกคนคนคนนี้เขาอยากกลับมาหาคุณ นะคะ มาดูต่อนะคะ3เหรียญเขาอยากพูดอยากคุยอยากสื่อสารอยากกลับมาปรับความเข้าใจกับคุณนะคะตรงนี้นะ บางคนอายุที่แตกต่างกันก็ได้นะคะบางคนห่างกันเป็น5ปี7ปี10ปีขึ้นแล้วนะถ้าเด็กถือถ้วยขึ้นมาเนี่ยนะคะถ้วยแห่งความรักนี้หมอมีว่าเขากำลังวางแผนถือดอกไม้ในมือเห็นไหมคะวางแผนที่อยากมาง้อคุณ นะคะ อะไรที่เขาเคยตัดคุณไป นะคะปิดกั้นคุณไปพูดตรงใส่คุณ หรือบางคนก็คือพูดจบแล้วคือหันหลังให้กันเลยนะคะไม่คุยไม่เคลียร์ เขาวางดาบลงแล้วนะคะทุกคนเขาอยากคุยกับคุณเขายังรักคุณอยู่ หนึ่งไม้เท้าดอกไม้ที่งดงามการเริ่มต้นใหม่กับคุณมาแล้ว หมอว่ามีคนที่คิดถึงคุณอยากเริ่มต้นใหม่ๆอยากวนกลับมา เห็นไหมคะอยากกลับมาปรับความเข้าใจ อยากวนกลับมาคิดถึงคุณมากเลย ไพ่พวกนี้นะคะ หมอมินว่าให้คุณกับเขาสบายใจก่อน ถ้าท่านใดที่มีปัญหาความไม่เข้าใจความขัดแย้งไพ่ที่ออกมามันเด่นก่อนตรงนี้นะคะและอายุที่แตกต่าง หมอมินว่าเขาจะรอให้คุณสบายใจให้เรื่องราวเราสบายใจนิดนึงแล้วเขาจะเป็นคน เป็นฝ่ายที่ติดต่อไป นะคะควีนถือไม้เท้าเขายังอยากมีคุณนะคะทุกคนภาพที่เป็นสิงโตเนี่ยเขาก็คงคิดว่าคุณก็คง หยิ่งเหมือนกัน หรือมีอีโก้เหมือนกัน มีศักดิ์ศรีเหมือนกันนั่นแหละนะคะ ตรงนี้เขาก็เลยรอให้มันเงียบมันสงบ ให้อะไรมันซาลงก่อน นะคะ เห็นไหมไพ่ตีคู่เลย ควีนกับคิงถือไม้เท้าเป็นไพ่คู่นะ หมอมินบอกเลยว่าคนคนนี้เขาอยู่ไม่ได้ คุณเป็นสิ่งที่ใช่สำหรับเขา เขายังต้องการคุณในค่ำคืนนี้นะคะ อ่ะ ข้อความจากเขาถึงคุณ วันนี้เขาอยากบอกอะไรนะคะ The Star ชาวกุมลัคนากุม นะคะ คนคนนี้เขาต้องการเริ่มต้นใหม่ เห็นไหมคะ คุณเป็นดวงดาว นะ Star คือความร่มเย็น รอให้อะไรเย็นลงก่อนถ้าคุณมีปัญหาขัดแย้งกัน นะก้าวไม้เท้าคุณไม่ได้บล็อกกันไปใช่ไหม หรือปิดกั้นใช่ไหม เขาถือคุณไว้ในมือนะคะ ไม่ว่างานเขาจะเยอะหนักแค่ไหน หรือจะมีคนมาชอบมาจีบมาแอลหรือเสนออะไรให้เขาเขาถือคุณไว้ในมือ เขาก็ทุกข์นะคะก้าวไม้เท้าส่วนใหญ่มันเป็นเรื่องความทุกข์นะคะ ทุกข์ใจเหมือนกัน Queen of Swords นะคะ ตรงนี้เขาบอกว่าคุณอย่าตัดรอนเขาไปเลย เขาอาจจะคิดว่าคุณก็นิ่ง คุณเข้มแข็ง หรือคุณใจแข็งมากหรือเปล่า เขากลัวคุณตัดเขาไป นะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ ทุกคน หมอมินว่าคนคนนี้เขาวางแผนที่จะเป็นครอบครัวกับคุณ วางแผนที่จะมีน้อง วางแผนทุกสิ่งทุกอย่างที่อยากจะอยู่กับคุณแล้ว เพราะคุณคือคนที่ใช่ หมอมินว่าเขาแอบสืบแอบส่องคุณอยู่ นะ แปดไม้เท้าคือการสื่อสารการคุยนะคะ ทุกคนการพูด ในค่ำคืนนี้หมอมินว่า นะคะมีคนที่อยากติดต่อคุณอยากเคลียร์กับคุณ นะความเย่อหยิ่งของเขาเขาไม่มีแล้วนะคะ ตรงนี้ เขาจะวนกลับมาพร้อมดูแลพร้อม support เอาใจใส่คุณทุกสิ่งทุกอย่าง นะคะขอให้โชคชะตานำพาค่ะทุกคน เขารอที่จะกลับมารอที่จะพูดคุย รอที่จะดูแล Judgment นะ Judgment นี่เป็นไพ่ของคนการกระทำ สิ่งใดที่คุณทำความดีมาทุกสิ่งทุกอย่างเขารู้แล้ว เขาได้เรียนรู้ตระหนักดีแล้ว นะคะคุณนี่แหละเป็นคนที่ดีที่สุดและใช่ที่สุดสำหรับเขา นะคะ เขามองภาพเห็นไหม ภาพนี้มันมีแต่คุณกับเขา ไม่ว่าจะเรื่องปัญหาหรือเรื่องอะไรก็ตามที่ผ่านมาหมอพูดเลยว่าคนคนนี้ เขาอยากกลับมามาพูดมาคุยมาเคลียร์กับคุณ หมอมินว่าบางคนก็ตื่นรู้แล้วนะ บางท่านอาจจะเป็นครอบครัวกันมาก่อน บางคนมีน้อง ด้วยกันหรือเขาวางแผนที่จะมีครอบครัวกับคุณ หรือบางคนนะคะทะเลาะขัดแย้งกันหันหลังให้กันเฉยเลยนิ่งเงียบกันไปหมอว่าจะมีโอกาสติดต่อสื่อสารกลับมา เขาไม่เคยมองภาพใครเลยที่อยู่กับเขามีแต่คุณนะคะ ในค่ำคืนนี้ นะคะ ขอบคุณมากมายสำหรับการติดตามและรับชมนะคะ ดูดวงส่วนตัวกับหมอมินช่วงนี้หมอมินจะเปิดรับตั้งแต่วันที่ 28 เป็นต้นไป นะคะช่วงนี้หมอมินหยุด 3-4 วันเพราะว่าจะเดินทางมีแต่สิ่งดีๆเหมือนไพ่นะคะ สวัสดีค่ะ